สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Genshin Impact Official ได้ทำการไลฟ์สดอัปเดต patch 2.6 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงมีหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าง แล้วก็ไม่ได้รับชมไลฟ์การ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสรุปเนื้อหาของไลฟ์การกับสรุปสั้นๆ ภายใน 5 นาทีครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย Coda Shop เนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ID ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ID Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่เรื่องที่เพื่อนๆอยากทราบที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือตู้กาชาของเกม Genshin Impact 2.6 นั่นเอง ใน patch นี้ครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นการมาของตัวละครใหม่อย่างคามิสโตะ ayato ครับ ซึ่งตัวละครนี้ทาง Line Official เขาได้โฆษณาไว้ว่า ayato จะเป็นตัวละครดาบเล็กธาตุน้ำที่เน้น mechanic ของการทำ damage เป็นวงกว้างจาก skill ของเขา และอีกทั้งยังมี skill ในการ support เพื่อเพิ่ม damage การโจมตีปกติของเพื่อนๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ประมาณนึงเลยครับ ส่วนว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวช่องของเราเนี่ยจะสรุปมาให้กับซีรีส์ดาวหรือกาวอย่างที่เคยทำนะครับ รับรองว่าข้อมูล กราฟ แล้วก็ตัวเลขต่างๆเนี่ยผมจัดให้อย่างจุใจแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมกด sub กันไว้ด้วยนะครับ และนอกจาก ayato แล้วในครึ่งแรกเนี่ยยังมีการ rerun ของเทพเจ้าน้ำเมาอย่าง venti ด้วยนะครับ ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการ rerun ของตัวละครที่ทุกคนรอคอย อย่างตัวของคามิสโตะอายากะครับ เรียกได้ว่าทั้ง 3 ตัวละครเนี่ยมีแต่คนอยากได้กันมาครอบครองกันทั้งนั้น นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ทั้งเดือนของเราเนี่ยจะต้องจบลงกับมาม่า10 บาทอย่างแน่นอนครับ และแน่นอนว่ามีตัวละครใหม่มาแล้วก็ต้องมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวของเขาใช่ไหมครับ ในคราวนี้จะเป็นการเปิดตัวของอาวุธใหม่อย่างตัวของฮารันเก็ปกุฟุสึซึ่งเรียกได้ว่าดีไซน์เด็ดสวยบาดใจมากๆเลยครับ นอกจากนี้พี่ ayato ของเรายังมาพร้อมกับเนื้อเรื่องประจำตัวของตัวเอง ซึ่งอันนี้เราต้องใช้กุญแจม่วงแลกมาเล่นเอาครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะน่าสนใจแค่ไหน อันนี้ต้องรอติดตามครับ นอกจากตุ๊กชาจะทำให้เราได้เซอร์ไพรส์กันแล้วใน patch 2.6 ยังมีเมืองใหม่เข้ามาให้เราได้สำรวจกันอีกด้วยนะครับ เมืองนี้มีชื่อว่าคาซึม ซึ่งเป็นเหมืองหินเก่าของลีเย่แล้วก็ฝังตัวอยู่ลึกใต้บาดาลครับทำให้เหมืองนี้มีแสงสว่างส่องได้ไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นในการสำรวจนักเดินทางจึงต้องใช้ตัวของ Lumen Stone Adjuvant เพื่อให้แสงสว่างในการเดินทาง และการอัปเกรดไอเทมชิ้นนี้จะทำให้เราได้รับของรางวัลมากมาย เหมือนกับการอัปเกรดต้นซากุระของเมืองอินาซุมะเลยครับ และในรอบนี้การมาของเมืองใหม่ก็จะมาพร้อมกับการเดินเนื้อเรื่องตามหาฝาแฝดของนักเดินทางต่อด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการกลับมาของแดนสลิปของเรา ใครเฝ้ารอครับผู้นี้อยู่ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะ นอกจากนี้ในเมืองคาซึมก็ยังมี dungeon เปิดใหม่ซึ่งเป็นดัน Artifact 2 เซต ได้แก่ Vermilion Hereafter แล้วก็ Echo of the Offering ครับ ซึ่งทั้ง 2 เซตมีความสามารถในการเติม ATK ให้ตัวละครทั้งคู่ แต่จุดต่างจะอยู่ที่ Vermilion เนี่ยจะเติม ATK เพิ่มเติมให้อีก ในกรณีที่เรากดสกิล Ultimate ของตัวละครแล้วเลือดลดครับเรียกได้ว่าใครที่ยังไม่เริ่มฟาร์มของให้เซียวเนี่ยเซตนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยส่วนเซต Echo เนี่ยก็จะเพิ่มโบนัสความเสียหายของการโจมตีปกติให้คล้ายๆกับ buff ยุนจินครับ เพราะฉะนั้นเซตนี้อาจจะเหมาะกับโยอิมิยะพอตัวเลย ใครที่ยังไม่ได้เริ่มฟาร์ม artifact ให้ 2 ตัวละครนี้นี่อาจจะเป็นโอกาสของเราแล้วก็ได้ครับ และแล้วก็มาถึงในส่วนของกิจกรรมของ patch 2.6 ครับ โดยกิจกรรมใหญ่ในรอบนี้จะเป็นกิจกรรมในธีมของเทศกาลอิโรโดริ ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นหลังจากที่อินาซุมะได้ทำการเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้เจอกับเพื่อนต่างๆของเราที่เดินทางมาจากมอนสเตดกันเพียบเลย ซึ่งภายในกิจกรรมนี้จะประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมถ่ายรูปของเฉพาะที่ในเมืองอินาซุมะ กิจกรรมสร้างป้อม Theater Mechanicus กิจกรรมฝึกศิลปะการต่อสู้ หรือแม้แต่กิจกรรมจัดกระถางดอกไม้ครับเรียกได้ว่าทั้งบู๊ทั้งบุญเนี่ยมีครบเครื่องเลย น่าจะถูกใจเพื่อนๆกัน และในกิจกรรมนี้ยังมีรางวัลใหญ่เป็นตัวของหนุ่มน้อยขาสวยอย่างตัวของซิงชิวด้วยนะครับ ใครที่กลุ่มดาวของตัวละครนี้ยังไม่ครบ หรือยังไม่มีตัวละครนี้เนี่ยได้ยิ้มหวานกันแน่นอน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมย่อยที่แจกเพชรกันอีกถึง 3 กิจกรรมด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวิจัยการปรุงอาหาร กิจกรรมลุย dungeon ซึ่งอันเนี้ยเราได้ลองตัวละครใหม่ด้วยนะครับ หรือแม้แต่กิจกรรมถ่ายรูปตามโจทย์ซึ่งก็มีให้เราได้เล่นเหมือนกัน บอกเลยครับว่ารอบนี้สนุกแน่นอนอ้อส่วนสายฟาร์มของก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะใน patch 2.6 จะมีช่วง Leyline Overflow ให้เราได้ฟาร์มเงินแล้วก็สมุดอัพเลเวลกันอีกเพียบเลย อันนี้ต้องรออัปเดตจากทาง Official นะครับ จะเห็นได้ว่าในรอบนี้มีคอนเทนต์ให้เราได้สนุกกันมากมายเลยใช่ไหมครับ แต่ในทาง Quality of Life Genshin Impact เขาก็แคร์เราเหมือนกันนะ ต่อจากนี้ไปผู้เล่นในมือถือจะสามารถกดค้างที่ไอคอนตัวละครทางด้านขวาของจอ เพื่อจัดทีมของตัวละครได้แล้วนะครับ อีกทั้งระบบ UI ของเกมต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็เรียบง่ายยิ่งขึ้นด้วยครับทำให้เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการหาไอคอนต่างๆ อีกต่อไปแล้ว แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในเสียงเพลงของเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวใน patch หน้าจะมีอัลบั้มของเมืองวัตซึมิ แล้วก็เมืองเอนกาโนมิยะเพิ่มเติมด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมรอฟังกันนะ เอาล่ะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของการอัปเดตแพทช์ 2.6 ที่กำลังจะเข้าในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับอ้อและภายในไลฟ์เนี่ยยังมีการแจก Primogem 300 เมตรให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ตัวโค้ดทั้ง 3 โค้ดเนี่ยอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ เอาล่ะครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับแพทช์ 2.6 นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยละกันนะครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเราโคด้าช็อปด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ